สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่องสาวอินดีวิถีบ้านนานะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับพาเพื่อนๆนะครับพี่น้องมาเบิ่งบ้านอีกแล้วครับเพราะว่าบ้านหลังนี้นั่นผมเคยมาถ่ายแล้วเทื่อนึงนะครับตอนนั้นเพิ่นกำลังก่ออิฐนะครับกำลังก่ออิฐบ่ทันฉาบนะครับตอนนี้ก็พามาเบิ่งตอนที่เพิ่นฉาบแล้วก่ออิฐหลังนี้ก็สิมีความกว้างอยู่9เมตรนะครับความยาวก็สิอยู่ที่10.5
ครับผมบ้านแล้วนะครับ
เมตรนะครับ 10.5 เมตรแล้วครับหลังนี้ก็สิยกพื้นขึ้นอยู่ประมาณ50เซนนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับประมาณเอาเนาะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาบ้านเพิ่นนะครับ
ครับผมมาเบิ่งข้างใน
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หน้าบ้านเนาะพื้นที่หน้าบ้านตรง ก่อนขึ้นบันไดมาแล้วนะครับก็สิมี เสานะครับแล้วก็ถัดมาประตูบ้านนะครับเพิ่นบ่ทันใส่ต้นนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณเมตร 40นะครับช่วงจากนี้มานี่นะครับเมตร40เมตร50นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับกระเบื้องก็สิเป็นขนาดนะครับ10คูณ40เนาะข้างล่างนะครับต้นนี้ก็เป็น60คูณ60นะครับ ตอนนี้ผมกำลังย่างเข้ามาในเฮือนนะครับเฮือนเพิ่นก็กำลังเฮ็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นห้องนะครับใส่วงกบใหม่นะครับขนาด90คูณ2เมตรแล้วครับแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับติดฝาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็บ่ทันเดินไฟเดินหยังเดินสายไว้แล้วล่ะครับแต่ว่า เพิ่นก็สิบ่ทันใส่หลอดนะครับ นี่ก็คือห้องหนึ่งนะครับคือห้องนี้ก็สิมีความกว้างอยู่ 3.5 คูณ 3.5 นะครับ ติดบัวนะครับบัวข้างบนเรียบร้อยนะครับที่ดี นะครับ บ้านหลังนี้ก็สิมีพื้นที่ใส่ซอยอยู่ทั้งเบิดนี่เกือบ100ตารางนะครับประมาณ90กว่านี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับห้องนี้ก็คือกันครับแต่ว่าห้องแต่ละห้องก็สิปูกระเบื้องคนละสีนะครับคนละโทนนะครับตรงนี้เพิ่นก็สิติดฝ้าติดบัวบนล่ะครับบัวล่างนะครับสร้างมันกำลังเฮ็ดตรงนั้นก็สิเป็นช่องหน้าต่างนะครับเว้นไว้นะครับ แต่ละห้องก็สิเป็นประตูเซตเดียวกันนะครับเป็นประตูใหม่นะครับวงกบใหม่นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องใส่งานอเนกประสงค์นะครับใส่ซอยอเนกประสงค์ก็สิมีปลั๊กไฟนะครับ มีปลั๊กไฟเพิ่นเดินไว้นะครับเลย มีอยู่หลายปลั๊กมาห้องครัวนะครับตรงนี้ก็สิน่าเป็นครัวนะครับ
มาไอ้นะครับ
ครัวตัวนี้ก็เครื่องมือสร้างเพิ่นก็ยัง นะครับยังว่างเต็มอยู่ถัดออกมาทางนี้ก็สิเป็นห้องน้ำนะครับ ถัดออกมาทางทิศตะวันตกนะครับหน้าห้องน้ำก็สิมีพื้นที่ใส่สอยนะครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดพนักกันบ่ทันเฮ็ดระเบียงนะครับตรงนี้ก็สิมีความกว้างอยู่ 3.5 นะครับคูณ 3.5 เมตรนะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วนะครับที่สุขภัณฑ์ยังเรียบร้อยนะครับเพิ่นก็สิแบ่งเป็น มีส้วมห้องส้วมนะครับแล้วก็ห้องอาบนะครับแบ่งล็อกนะครับแล้วก็ติดไฟนะครับนอกตรงนี้ก็สิติดฝ้าเพดานเรียบร้อยนะครับติดฝ้าเพดานเรียบร้อยนะครับฝ้าเพดานรอบนอกเพิ่นก็สิติดนะครับสิสังเกตว่า ก่อนสิติดฝ้าเพิ่นสิติดตะแกรงเด้เพิ่นสิมีตะแกรงนะครับตะแกรงกันพวก ขี้เกียจนะครับพวกขี้เกียจพวกแมลงเข้าไปในฝานะครับ สิมีตะแกรงก่อนติดฝาแผ่นเรียบตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบ้านนะครับทั้งข้างบ้านนะครับข้างบ้านนะครับก็จะมองเห็นหลังคานะครับ3
ครับผมนะครับ
step นะครับมี step 1 2 3นะครับขอบข้างก็สิเป็นสี สีเขาเอิ้นว่า สีออกโทนเทาๆนะครับเข้มๆนะครับ ตรงสังเกตนะครับ สังเกตตรงขอบหน้าต่างที่เพิ่น เฮ็ดไว้นะครับเฮ็ดไว้นี่ขึ้นวงกบไว้เพิ่นก็สิมีขอบครับขอบบัวนะครับ ซึ่งเป็นขอบบัวสำเร็จนะครับ ลักษณะหน้าต่างก็สิเว้นไว้นะครับ เว้นวงกบไว้แต่ละห้องนะครับ แต่ละห้องถัดมาทางนี้ก็สิเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ คือว่าตรงนี้ก็สิขึ้นเป็นห้องครัวนะครับทางด้านหลังนะครับ อาจสิเป็นห้อง ใส่ซอยนะครับ ด้านหลังนะครับทั้งข้างก็สิเรียบร้อยนะครับ คือว่าตรงอกไก่องหยังก็สิติดไม้ฟ้าเรียบร้อยนะครับเรื่องงบประมาณนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ใส่ไป700,000 700,000เกือบ800,000นะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับก็คือได้โครงสร้างได้ฉาบได้ปูกระเบื้องนะครับ ได้ประมาณที่ผมพาย่างเบิ่งนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับที่เขามาติดตามนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อได้นำคลิปที่ผมได้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับได้เป็นประโยชน์นะครับ เอาไปเปรียบเทียบราคาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ